โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่เกม FIFA 23 ในโหมด Manager นะครับผมทีมตำนาน RealMadrid part ที่ สิบสอง แล้วนะครับผมและก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ part นี้ขอ หนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมครับและขอคนละหนึ่ง Subscribe ครับพาช่องผมไปให้ถึง สองหมื่น sub กันด้วยนะครับคุณผู้ชมมาฮะมาลุยกันต่อเลยนะครับผม part นี้นี่เราจะอยู่กันในศึกโคปาเดลเรกันต่อเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นไงก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมฝั่งเรานี่ต้องใช้ชุดใหญ่จะหนักจะเต็มอยู่แล้วนะครับผมส่วนทางด้านของลาสปามาสครับกองหน้าครับผมเดนิสครับผมกองกลางสองคนครับโลไดจับคู่กับบราวฮิลครับกองกลางตัวรับนี่กอนซาเลสนะครับผมปีกขวาเปจินโยครับปีกซ้ายวิโตโลครับกองหลังครับผมโคโบโลจับคู่กับโคโค่นะครับผมแบ็คขวาเลมอสแบ็คซ้ายครับผมคาโดน่าและโกครับผมเวเลสครับไปฮะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้เข้ากันอย่างรวดเร็วครับผมจะได้ไม่เสียเวลาครับผมไปฮะ มา เราอยู่กันในรอบ รองชนะเลิศแล้วนะครับผมเตรียมตัวกันให้พร้อมครับผมก่อนที่จะเริ่มเกมนะฮะ นี่ครับแล้วก็สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวครับผมที่ เตรียมตัวทำความสะอาดไว้ให้อย่างให้เรียบร้อยครับผมมีฉีดน้ำไว้ฮะเพื่อวางยาให้ฝั่งตรงข้ามลื่นนะครับผม <laughs> หยอกหยอก มาครับ รอบรองชนะเลิศก็ต้องเอาจริงกันหน่อย ไปครับผมใครที่ยังไม่กดไลค์ครับขอคนหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมช่วยยื้อเอื้อมมือไปกดให้สักนิดหนึ่งฮะคนละจึกเดียวเท่านั้นนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยฮะนี่ครับแล้วก็รอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ มีมาดริดกับลาสปามาสครับแล้วก็บาร์เซโลนาครับผมแข่งกับทีมอะไรไม่รู้ครับผม <laughs> ไปลุยเลยดีกว่า
What a semi-final we should be in store for today.
ไปฮะ let's go บาฮิวอย่างนี้พาแทงขึ้นมาครับผมโอ้โหบอลหลุดขึ้นมาแล้วบอลมาที่ปาจิโนปาจิโนจ่ายมาอยู่นี้ก็ลามอสครับผมดักไปได้ครับ บอลมาต่อที่เควินเดอะบอยเนอร์ฮะเดอะบอยเห็นโรนลโดก็แทงมาเลยแล้วไปแล้วจ้าฮะจังหวะนี้แกเดตเบลตรงตรงเสาไกลมีแกเดตเบลจังหวะนี้แกเดตเบลยิงลูกนี้ก็โอ้โห ตรงตัวครับผม วิตโลครับผมตกลงมาให้ที่คาโดน่าคาโดน่าพาสปินขึ้นมาแล้วครับบอลตบเข้ากลางมาจังหวะนี้ก็ซีดานดักได้ครับบอลมาที่แกเดตเบลแล้วจังหวะนี้แทงมาเลยครับผมไปแล้วครับผมโอ้โหเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ ยึกลงมาโอ้ก่อนจะยิงโล่งๆเลยสิครับโอ้โหหนึ่งศูนย์คริยานเอ็มบัปเป้ สุดจัด มาแล้วครับผม RealMadrid นี่ครับบอลจังนี้ครับคริยานเอ็มบัปเป้ครับดูฮะใช้สูตรเดิมแล้วยึกหลบโกโอ้โหมันง่ายเหลือเกิน
What a good finisher he really
ฟาบิโอต่อมาครับผมที่บาวฮิลครับมาให้ที่เดนิสและเดนิสจังหวะนี้โดนลามอสเข้าแต่ยังไปต่อได้ครับผมมาที่เปจิโย เปจิโยจังหวะนี้โดนละโดนคาร์ลอสชนนี่ฮะบาวฮิลก็โดนชนอีกดิโดนไปอีกหนึ่งฮะและบอลมาจังหวะนี้ครับบอลมาให้ที่เอ็มบัปเป้แล้วแทงไปต่อครับผมคริสเตียโนโรนัลโด ลงไหมเอ็มบัปเป้ฮะจังหวะนี้แล้วไปต่อให้ที่แกเรตเบลโอ้โหบุมแบบนี้เข้าซ้ายด้วยยิงเลยก็เรียบร้อยก็แกเรตเบล โอ้โหสองศูนย์ โอ้โหชิวๆแล้วเกมนี้บอกเลย นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้แทงมาแล้วแกเรตเบลครับผมโอ้โหมุมแบบนี้เข้าซ้ายก็ เต็มข้อสิครับ อ่าแล้วโรนลโดเอาไงต่อครับโรนลโดจังหวะนี้ไปก่อนละคืนก่อนแล้วบอลมาที่รายการครับมาต่อจังหวะนี้ให้ที่โรนลโดจังหวะนี้ยิงเลยครับผมโอ้โห จาก power shot ก็ยังไม่ได้ครับแล้วบอลตกมาจังหวะนี้โรนลโด อีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สามศูนย์ โอ้โห นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับแกเรตเบลครับผมตบคืนมาที่โรนลโดและดูครับผมโอ้โหซัดไปเต็มข้อ มาให้ที่เบลครับต่อมาจังหวะนี้คิริยาเอบาเป้ และมาต่อจังหวะนี้ซีดานสวยครับมาให้ที่ฟิลิปลาม และลามจังหวะนี้เห็นโรนลโดครับผมดูฮะและเดี๋ยวดูการเปิดของฟิลิปลามครับผมจังหวะนี้มาให้ที่โรนลโดโขงลูกนี้โอ้โห เอ้ยตรงตัวฮะและมาต่อครับจังหวะนี้เดนิสและเดนิสจะพาไปเองก็จังหวะนี้ก็โดนดักไว้ต่อดีครับ บอลมาที่คานาวาโร มาที่เดอะบอยครับต่อมาจังหวะนี้มาที่เอ็มบัปเป้และยกขึ้นมาจังหวะนี้ครับโอ้โหให้แกเรตเบลวิ่งสวดขึ้นไปแกเรตเบลจังหวะนี้หลบมาก่อนนะจังหวะนี้แล้วก็สัดสายลูกนี้ก็โอ้โห สี่ศูนย์ครับลาสพามาสแม่งเอาไม่อยู่ โอ้พี่เบลเรายิงไปสองแล้วครับผม โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับดูครับมีดึงหลอกครับแล้วก็โอ้โหหาช่องเข้าซ้ายครับซัดไปเต็มข้อเลย นะครับบอลอยู่ที่ซาโคโค่ครับ แล้วจังหวะนี้จ่ายมาต่อครับมาที่เปจิโยครับบราวฮิลต่อมาที่เดนิสครับและเดนิสจังหวะนี้จ่ายมาก็โดนตัดได้ครับบอลมาที่ฟิลิปลามครับและมาต่อจังหวะนี้มาที่ซีดานแล้วมาต่อแกเรเบลแกเรเบลจังหวะนี้เห็นโรนลโดครับเปิดมาต่อจังหวะนี้โรนลโดยิงเลยลูกนี้โอ้โห ห้าศูนย์ โอ้โหแล้วพี่โดบอกกูขอนอนเลยครับ นี่ฮะ สุดจัดจริงๆครับชุดนี้ โอ้นี่ครับบอลจากที่แกเรตเบลก็ผมวิ่งหลุดขึ้นมาแล้วเปิดมาต่อที่คริสเตียโนโรนัลโดครับจุดนี้วอลเล่ครับโอ้โหมุมแคบๆยังเข้า แล้วบอลอยู่นี้ที่คาร์ลอสครับผมจ่ายมาต่อคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดจุดนี้เห็นเอ็มบัปเป้จะแทงมาเอ็มบัปเป้โอ้โหม้วนมาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหวอลเล่เซฟได้ครับ โอ้โห บอลอยู่นี้คาร์ลอสดักได้มาให้ที่คริสเตียโนโรนัลโดครับและโรนัลโดจังหวะนี้เอาไงฮะโรนัลโดตบมาต่อจากนี้บอลมาให้ที่คริยาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยึกกลับมาก่อนจากนี้ และจะยิงโอ้โหโดนหลอก บอลกลับมาที่เดอะบอยครับ แฟงไรกาดครับและแทงมาต่อจังหวะนี้คริยาเอ็มบัปเป้เปิดมาต่อให้ที่คริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหไม่เข้ากรอบ โอ้โห ต่อมาฮะเดอะบอย และมาที่ไรกาดครับจังหวะนี้ขึ้นมาข้างบนโอ้โหติดฟาบิโอ บอลมาที่คานาโร่ครับขึ้นมาฟิลิปลาม ลามจังหวะนี้เห็นแกเดเบลฮะได้อยู่แล้วจังหวะนี้โรนัลโดอยู่ตรงกลางบอลเปิดมาจังหวะนี้ฮะเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับผมย้อนและฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวเลยครับผมเอาวิโตโรออกครับเอาโมเรโลลงมาแทน ฟาบิโอ ฟาบิโอจ่ายมาต่อครับบอลมาที่โมเรโรและโมเรโรม้วนมาครับบอลมาต่อที่เดนิสและเดนิสจังหวะนี้มาต่อที่โมเรโรโมเรโรจังหวะนี้ยิงไกลเลยครับโอ้โหคาซิยาสต้องเซฟก่อนเลยครับ โมเรโรจังหวะนี้เอาไงครับบอลมาต่อที่ฟาบิโอคืนมาครับผมจังหวะนี้จะเข้ากรอบไม่ได้หรอกครับโดนทางด้านของมาดริดครับผมดักไว้แล้วบอลมาจังหวะนี้เดอะบอยครับเดอะบอยพามาเดอะบอยจ่ายล่างเลยครับจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดไปแล้วจ้าโอ้โหแล้วโรนัลโดบอกจังหวะนี้ขอยิงเองละกันเรียบร้อยครับ แฮตทริกเลยครับคริสเตียโนโรนัลโด วู้ นี่เป็นงานเดินมาแล้วสู้ แล้วดูฮะโอ้โห ต้องหล่อไปไหน นี่ครับบอลจังหวะนี้เดอะบอยแทงมาโอ้โหหลุดเลยครับพี่โด
Was so impressive. And this is Ronaldo.
โอ้โหแล้วซัดแบบนี้ก็หายสิครับ
Posed, he shows
และมาให้ที่โมเดโรครับโมเดโรตบมาจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหคาซิยะกระโดดเซฟไว้แล้วก็หมดเวลาครับ โอ้โห RealMadrid ครับผมชนะไปด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดครับผมแฮตทริกเอาบอลกลับบ้านไปเลยครับ
In these players,
โอกาส หกครั้งครับผม
the belief has been growing with every game.
เข้าสามลูกครับ
This tie's not over yet. They must know by.
มาครับคุณผู้ชมและเกมต่อไปอยู่ในศึก ยู ซี แอล รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับผมผมเห็นมีคอมเมนต์อยากให้ RealMadrid เจอกับเชลซีนะครับผมก็บอกว่าให้ลุ้นว่าจะได้เจอหรือเปล่าและกันนี่ครับผมได้เจอแน่นอนแล้วครับไปฮะก็จะไปก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับ ฝั่งเรานะครับคุณผู้ชมแน่นอนต้องใช้นักเตะชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับผมส่วนทางด้านเชลซีครับผมกองหน้าดีดีเย่ด็อกบาร์ครับปีกขวาวิลเลียนปีกซ้ายอาซาครับกองกลางมีจูดเบลลิงแฮมเอเซียนและก็แลมพาร์ดครับกองหลังจอห์นเทอร์รี่จับคู่กับเดซยี่ครับแบ็คขวาดีโรเลนโซแบ็คซ้ายคูคูเรย่าและโกครับผมปีเตอร์เช็คครับบอกเลยว่าเชลซีชุดนี้โคตรเดือดครับไปฮะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาครับคุณผู้ชมเกมนี้ครับเรามาเยือนกันถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมโอ้โหแฟรงค์ลัมพาร์ดครับเตรียมพร้อมในการลุยเกมนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนมาดริดครับคริสเตียโนโรนัลโดครับผมนำทัพมาก่อนเลยครับ มาลุ้นกันเลยว่าทีมไหนจะได้แต้มไปก่อนนะครับผม อ่าครับเราอยู่กันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับบินมาถึงอังกฤษเลยทีเดียว
You from Stamford Bridge. My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the
อ่าครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดก็รบกวนกดให้ผมด้วยนะครับ
UEFA Champions League round
ไปฮะพร้อมลุยกันเลยดีกว่า let's go
RealMadrid.
Well, what a first leg we have in store for us here.
เอาฮะได้เคลียร์ก่อน
It might be
จ่ายคืนมาให้ที่รายการต่อมาให้จากนี้เดอะบอยและเดอะบอยจากนี้จ่ายมาติดวิลเลียนครับผม และบอลแทงบัตรนี้โอ้โหดีดีด็อกบาร์ฮะเร็วกว่าเร็วกว่าด็อกบาร์จังหวะนี้ด็อกบาร์จังหวะนี้ตบคืนมาโอ้โหติดคานาวาโร่ครับโอ้โหเชี่ยแม่งวิ่งโคตรเร็วและมาถึงเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้จังหวะนี้รอโรนัลโดวิ่งขึ้นไปแต่ยังไม่ได้ครับบอลจ่ายเข้ากลางมาก่อนโอ้โหติดเอเซียนครับ และบอลมาอยู่ที่ดีดีด็อกบาโดนทางด้านของคานาวาโร่ชนครับได้อยู่และบอลมาต่อที่คริสเตียโนโรนัลโดฮะจังหวะนี้แทงมาเคลียร์เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ไปแล้วฮะเอ็มบัปเป้อยู่นี้ยิงยัดไปเลยฮะโอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟได้ครับลูกนี้ เอาครับและเดอะบอยครับผมจะเป็นคนเปิดครับผมจังหวะนี้โรนัลโดรอโขกอยู่ไม่ได้ครับผมบอลย้อนมา บอลมาที่ซีดานอยู่นี้ได้อยู่ครับและมาต่อให้ที่เอ็มบัปเป้ปั่นเลยครับลูกนี้ก็โอ้โห ยังไม่เข้าทางครับปีเตอร์เช็คบอกสบายง่ายๆเอ็มบัปเป้จังหวะนี้เห็นโรนัลโดครับผมแทงลงมาก่อนเลยแล้วแกเดเบลแกเดเบลล้ำหน้าแกเดเบล ได้อยู่ฮะโรนัลโดจังหวะนี้ม้วนก่อนเลยครับจังหวะนี้ จ่ายขึ้นมาให้ที่รายการแล้วมาต่ออย่างนี้ซีดานยิงลูกนี้ก็โอ้โหปีเตอร์เช็คเชียเซฟได้
Well, that's just incredible. He reacted so
อ่าแล้วเดอะบอยฮะจังหวะนี้เปิดมาฮะโรนัลโดย้อนหน่อยลูกนี้ก็โอ้โหได้ครับผมเรียบร้อยสิครับหนึ่งศูนย์วู้ โอ้โห เป็นไงเตรียมตัวสู้ เอาว่าเอาว่า นี่ฮะจังหวะนี้ครับผมดูฮะโรนัลโดยิงแต่ว่าบอลมันเข้าไปแล้วครับผมมีด้วยเทคโนโลยี goal line ครับ นี่ฮะ คูเรย่าบอกแม่งเอ้ยนี่ฮะเลยไปแล้วครับ นี่ครับโอ้โหเข้าไปเต็มๆ จ่ายลงมาต่อเดอะบอยครับและเดอะบอยจังหวะนี้ข้างล่างมีทางด้านโรเบโตคาร์ลอสอยู่แล้วบอลเปิดมาจังหวะนี้ครับบอลไปต่อโอ้โหย้อนไปหน่อยครับ แล้วบอลมาต่อที่รามอสครับผมจังหวะนี้มาที่แฟรงค์ไลกาดนะ มาต่อที่เควินเดอะบอยเดอะบอยม้วนหลบมาเลยครับมาต่อให้เจแกเดเบลครับแกเดเบลจังหวะนี้แทงมาต่อแล้วบอลชิปมาจังหวะนี้เข้าไปชนคานไอ้ แล้วบอลมาที่แกเดเบลครับส่งมาต่อที่คริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้ปั่นเลยครับลูกนี้โรนัลโดโอ้โหเช็คยังเซฟได้ครับ และบอลมาต่อครับจังหวะนี้บอลมาที่เอ็มบัปเป้แล้วจ่ายไปต่อโอ้โหโดนเตะขาจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วย แล้วบอลลงมาต่อครับดีโรเรนโซดอกบาและจ่ายมาจังหวะนี้ครับคืนมาที่ดีเย่ดอกบาดอกบาจังหวะนี้ตบมาได้โอ้โหเกือบไปครับวู้ และจังหวะนี้ซีดานดักคืนได้ครับผมสวยเอาแล้วโดนอาซาเอาคืนและชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ ต้องดักไว้เลยครับอาซาอาซาอาซาจังหวะนี้เอาไงและอาซามาต่อที่ดอกบายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โห โอ้รู้อย่างนี้น่าจะเข้าไปดีกว่าครับ
Well, here it is again.
นี่ฮะยืนหลอกล่อตั้งนานแล้วสุดท้ายดอกบาแม่งหลุดมาครับแล้วก็โอ้โหปั่น
That's hit with such
โอ้โหคมจัดเลย บอลมาต่อที่คูเรย่าครับ คูเรย่าเจ้านี้แทงมาต่อดีดีดอกบาครับผมจังหวะนี้ดอกบาหลุดไปอีกแล้วและดอกบาเจ้านี้ตบมาแล้วโดนแล้วโอ้โหคาซิยาเซฟได้ยัดเคลามอสเอาก่อนเลยโอ้ยแล้วจังหวะนี้ตัดได้ครับบอลมาต่อที่แกนเบลแกนเบลเจ้านี้หลบก่อนเลยครับจ่ายมาแล้วแทงไปต่อฮะเจ้านี้บอลมาที่คริยาเอบาเป้ เลบาเป้เจ้านี้เอาไงฮะตบคืนมาต่อที่ฟิลิปลามแล้วมาต่ออยู่ที่แกนเบลยิงลูกนี้โอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟได้ครับ แล้วบอลมาต่อที่อาซาครับคืนมาที่ด็อกบาแล้วต่อมาจูดเบลลิงแฮมจังหวะนี้มาที่แลมพาร์ดและมาที่วิลเลียนจังหวะนี้แลมพาร์ดยิงโอ้โหสองหนึ่งครับไอ้เหี้ย
Well, he won't get tired of it,
โอ้ นี่ครับบอลจังหวะนี้ถ่ายมา
Around the box and won it.
โอ้โหแล้วดูจ่ายกันอย่าง
And he made no mistake with the finish.
สวยเลยครับ
He showed a lot.
มาให้ที่เดอะบอยครับต่อมาจังหวะนี้ครับมาที่โรเบโตคาร์ลอสและคาร์ลอสวิ่งไปเองครับผมจังหวะนี้ เอาละคาร์ลอส คาร์ลอสจังหวะนี้เบรกก่อนเลยครับจังหวะนี้คืนมาต่อที่เอบาเป้ และไม่มีใครเข้ากรอบเลยครับบอลมาต่อให้ที่คริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้ลองปั่นครับลูกนี้ติดครับผมแต่บอลยังเข้าทางของแฟรงค์ไลกาดและแทงมาต่อจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดยิงลูกนี้โอ้โห สอง สองจ้า พี่โดบอกใจเย็นๆกูยังอยู่ใจเย็นๆ เออนี่ครับบอลจากนี้ยิงปั่นติดนะแล้วบอลมาที่รายการและคืนมาที่โรนลโดฮะจังหวะนี้โอ้โหยิงซ้ายลูกนี้คมๆครับ
Easy, as he so often.
บอลมาครับจังหวะนี้แกเดเบล เบลจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับผมจ่ายมาลงมาก่อนเลยครับฟิลิปลาม หลบมาจังหวะนี้แกเดเบลได้อยู่ครับและเบลจังหวะนี้ชนเบียดได้อยู่ครับเข้าอยู่บอลมาต่อที่รายการครับมาที่เดอะบอยแล้วแทงมาจังหวะนี้โอ้คริสเตียโนโรนัลโดปั่นลูกนี้โอ้แฮตทริกเลยครับวู้คริสเตียโนโรนัลโดเตรียมตัว สู้ โอ้โห เป็นไงล่ะการปั้นเกมของเดอะบอยลูกนี้นี่สุดจัดประหลัดบอก นี่ครับพี่โดบอกเยี่ยมเลยครับ นี่ครับบอลโจนี้ครับผมดูฮะเดอะบอยตบมาโอ้โหลูกนี้ดูโรนัลโดครับ
And Ronaldo finishes it
นี่ฮะดอกบาก็ดอกบาเถอะโอ้โห
Look how much power he hits this with.
เอาละบอลมาต่ออยู่นี้อาซาครับผมลงมาต่อให้ที่มาร์คูคูเรย่าโดนฟิลิปลามวิ่งไล่อยู่ครับจังหวะนี้เรียบร้อยสิครับฟิลิปลามเก่งกว่าเยอะและบอลมาต่อที่ซีดานครับไลกาดตกมาจังหวะนี้มาที่เอบาเป้แล้วมาต่อจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับเฮ้ยมาที่แกเรเบลแกเรเบลจังหวะนี้เห็นโรนัลโดอยู่ตรงกลางแล้วบอลเปิดย้อนมาจังหวะนี้โรนัลโดโขกลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับ และเชลซีเปลี่ยนตัวครับผมเอาทางด้านของวิลเลียนออกครับส่งลาฮิมสเตอร์ลิงลงมา และตัวนี้ฮะโอ้โหคูคูเรยาให้ของขวัญครับผมแล้วบอลมาเจ้านี้ครับคริเดียเอบาเป้เอบาเป้เจ้านี้ยิงลูกนี้ก็โอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟได้เหนียวจัด และฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับผมเอาดิโรเรนโซออกครับส่งเจ้าเฟลิกลงมา อ่าแล้วจังหวะนี้เดอะบอยฮะจะเป็นคนเปิดมาและลามอสรออยู่ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหสี่สองฮะเซอร์จิโอรามอส นี่ฮะกวนตีนกันสักหน่อยนี่ชนแก้วแล้วก็ซด <laughs> โอ้โหนี่ครับ บอลจังหวะนี้ฮะเดอะบอยเปิดข้ามมาแล้วดูฮะจังหวะนี้ลามอสกระโดดโขกโอ้โหเข้ามุมแบบมุมจริงๆ
Lovely goal.
โคตรสวยดูครับลามอสสู้สู้ครับโอ้โห สุดจัด บอลมาที่ซีดานครับแล้วเจ้านี้โดนเสียบเลยครับโอ้บอลมาที่เอ็นคูแล้วเจ้านี้คันนาวาโรยังดักได้อยู่ครับ แล้วบอลจ่ายมาเจ้านี้ครับมาให้ที่แกเดดเบล มาให้ที่เอ็มบัปเป้แล้วแทงขึ้นมาครับผมจังหวะนี้บอลไปแล้วฮะแกเดเบลเบลเจ้านี้เห็นโรโดอยู่ตรงกลางครับเจ้านี้บอลเปิดมาต่อจะให้คริสเตียโนโรนัลโดได้ไหมโอ้คือไม่ได้ครับโรนัลโดพุ่งเข้าประตูไปเลยอ่าครับแล้วบอลเปิดมาจังหวะนี้ครับยังโขกมาติดแลมพาร์ดครับ
It on here.
แฟนแลมพาร์ดจ่ายมาครับผมให้ที่สเตอร์ลิงแล้วมาจังหวะนี้ติดลามอสครับและจังหวะนี้โรนัลโดขอสวนหน่อยละกันและจังหวะนี้บอลลงมาครับผมบอลมาให้ที่แกเดเบลแล้วจ่ายมาต่อฮะจังหวะนี้บอลมาที่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ขอจบเลยละกันโอ้โห ห้าสองครับผม โอ้โหสูสีกันมาตั้งนานครับมาไหลตอนท้ายๆ
Well, let's see
นี่ครับบอลอยู่นี่ครับเบลจ่ายมาต่อเลยครับโอ้โหแล้วดูครับ
at its
ทางด้านของเอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วก็ปั่นแบบเรียดๆโอ้โห
with such confidence. He strikes it so cleanly. It's a great goal.
และก็หมดเวลาครับผมโอ้ RealMadriD ชนะเชลซีเป็นสกอร์ ห้าสอง ครับสุดจัดจริงๆครับโรนัลโดแฮตทริกครับเอาบอลกลับบ้านไปเลยครับ
Well, he fully deserves the match ball.
โอ้ขอหนึ่งไลค์ให้โรนัลโดครับผม
Today, both with his skill and movement.
สุดยอด
What a performance that was.
และมาสรุปครับผมโคปาเดลเรย์อีกหนึ่งนัดนะครับผม RealMadrid ก็เสมอกับลาสปามาสไป สามสาม ครับสกอร์รวมเป็น เก้าประตูต่อสามนะครับและก็บาร์เซโลนาครับผมชนะบายาโดลิดครับผมไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมก็เท่ากับนัดชิงครับผมเอาอีกแล้วครับผมเอลกลาซิโกอีกแล้วครับผมจะเจอกันกี่รอบวะเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามชมกันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับนัดชิงชนะเลิศคู่นี้นะครับโอเคครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมผมขอแค่สองเกมพอครับแบบเดือดๆก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบนะก็อย่าลืมนะเชิญกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับคุณผู้ชมและเดี๋ยว part หน้าครับผมเรามาลุยกันใหม่ครับน่าจะได้เป็นนัดชิงโคปาเดลเรย์แล้วแหละนะครับผมแล้วเจอกันนะครับคุณผู้ชมฝากติดตามกันด้วยนะครับ